สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมควันหลงนะครับ งานกาชาด และก็งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับจัดที่สนามบินเก่าของเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายคืนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาชม การแสดง ของนักเรียนแม่จันวิทยาคมนะครับเป็นชมรม To be number one นะครับ นำโดยอาจารย์ เทวราช กรกฎกำจรนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ
สิ่งที่ฉันเฝ้ารอหรือสิ่งที่ฉันพอใจ สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันสัมผัส สิ่งที่ฉันลิ้มลองหรือสิ่งที่ฉันทำไป จะต้องเป็นจริงได้ ฉันต้องโด่งดังไกลแต่ฉันไหน ใครใครเห็นเป็นภาพลวงตา ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสนั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย สวัสดีค่ะ ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสนั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เพราะในใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี to be number one ด้วยความคิดถึง ไปในอากาศ ล่องลอยหัวใจสะอาด ปล่อยไปแสนไกล กรุ่นกลิ่นบุนา พัดมาด้วยรักจากใจ เพียงให้ถึงใคร คนที่รอคนนั้น ส่งความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ คิดถึงใจจะขาด เธออาจไม่เข้าใจ แค่อยากให้รู้ ไม่ได้ต้องการสิ่งใด เธอไม่ต้องขืนใจ ถ้าเธอไม่ต้องการ ฝากเป็นเพลงให้ลอยและลงไป ล่องลอย ผ่านไปถึงเธอ แม้จะ ยังรักเธอ ตราบนาน สองพัน หากเพลงคิดถึงที่ปลิวไปในอากาศ เพียงเธอมันคลางคลา ไป ไม่พบเธอ ให้บทเพลงนี้ ล่องลอยเรื่อยไปเสมอ รอสักวันที่เจอ คนที่เขาต้องการ ให้ลอยและลงไป ลอง ผ่านไปถึงเธอ ยังรักเธอ ตราบนาน ยังรักเธอ ตราบนาน ที่ฉันพอใจ สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันสัมผัส สิ่งที่ฉันลิ้มลองหรือสิ่งที่ฉันทำไป จะต้องเป็นจริงได้ ฉันต้องโด่งดังไกลแต่ที่ไหน ใครใครเห็นเป็นภาพลวงตา ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสนั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย สวัสดีค่ะ ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย